ในครั้งนี้ก่อนอื่นขอเสียงปรบมือให้ตัวเองดังๆครับการกันตินั้น ได้สนับสนุนภายใต้การดูแล ครับ
อันนี้คือน้ำชีครับท่านครับที่อยู่จังหวัด ครับน้ำชีนะครับ M7 อยู่นี่ครับ M7 นะครับ M7 อยู่นี่ครับปัจจุบัน65นี้น้ำชีจะมีเขื่อนนะครับเขื่อนอุบลรัตน์นะครับตอนนี้ต้องระบายครับการไฟฟ้าระบายจากใกล้ๆอัปเปอร์ลูเคิร์อยู่จากลำปาวลงมาข้างล่างนะครับไอ้เขื่อนต่างๆเขื่อนลำเซบายเซบกแล้วก็แขวนบานเนื่องจากอำนาจเจริญเนี่ยฝนตกเยอะ คือไม่กักครับปล่อยยกปีลำตะคองลำมูลบนลำแซะแล้วก็ลำพะเพิงเรากักไว้หมดเลยเนื่องจากน้ำน้อยมีประมาณสัก 50% ครับทีก็มาหน่วงน้ำที่ราศีสไลหน่วงน้ำที่หัวนาเพื่อจะเปิดการจราจรเกณฑ์ในการกักเก็บน้ำเป็นมติครม.อยู่เพราะต้องทำตามเกณฑ์กติกาตรงนี้นะครับก็จะมีการทบทวนมติครม.
ตรงนี้นะคือมันจะได้น้ำมูลสายเดียว แต่ถ้าใบพัดน้ำถ้าเรากั้นตรงเขื่อนตรงนี้แล้วก็ใบพัดน้ำเนี่ยให้มันมาออกนี่ แล้วมาลงใต้แก่งสะพือ
ใต้แก่งกระพือ
ตรงนี้ที่ชลประทานสำรวจไว้ ตรงนี้ก็เมือง
นี่ก็เมือง
มันถ้าออกใบพัดมาตรงนี้เนี่ย จะ สองเมืองนี้น้ำ
บานปากมูลครับ ถ้าว่าต้องเปิด8ปิด4ใช่ไหม
500 คิว
ถ้ากรณีที่เกิดปริมาณที่ M7 มากกว่า500 คิวเซก ให้แขวนบานเลยที่พี่น้องแถว
มีน้ำไม่สามารถสูบได้ แต่น้ำประปาที่มูลน้อยนี่ ที่จริงถ้าในช่วงเดือนสัก5 เดือน เรามาใช้ โรงสูบที่ฝั่งวารินโรงเดียว จะแค่เปลืองน้ำมันแค่นั้นเอง
สำนักบริหารการน้ำวิทยาก็เอาข้อมูลมาบูรณาการร่วมกันแล้วก็มีการประชุมทุกวันนะครับช่วงนี้ที่น้ำจากต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำก็จะเอาไอ้น้ำที่ลดโหลดได้ประมาณ 2,100 ลูกบาศก์เมตรต่อนาที แล้วประโยชน์มันได้
ครับ
เมื่อกี้ก็ดู มือผมได้ไหม ท่านฝากมาแล้วท่านพยายามฝากมาแล้วว่าวัวเนี่ย จากหัวทุ่มต่อต้อน เมื่อกี้ก็มีบอก เฮียไทยแล้วอยู่บ้านแล้วเฮีย นะครับดูเต็มที่อยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงครับฝากทุกคนด้วยนะครับ
ที่วันนี้นำกำลังใจมามอบให้กับชาวอุบลราชธานีที่ประสบอุทกภัย
การจราจรข้างหลังค่อนข้างติดขัดพอสมควรนะครับ
ท่านมาให้กำลังใจ
เราคงต้องปรบมือกันยาวกว่าเดิม
เราก็ให้กำลังใจท่านเหมือนกันด้วยการปรบมือค่ะ ระหว่างทางนะคะท่านก็ทักทายวันนี้การจราจรก็เลยติดขัดมาตั้งแต่ด้านหน้านมัสการนะคะผู้แทนเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมประธานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ของพระเชตุพนวิมลมังคลารามซึ่งได้มอบหมายให้เจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานีเป็นผู้แทนรับมอบถุงยางชีพนะคะ
ครับ พร้อมด้วย
เพื่อที่จะนำไปส่งมอบ
เป็นวาระแห่งชาตินะคะ ในนามตัวแทนพี่น้องประชาชนวันนี้รู้สึก
เชิญท่านนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินนะคะได้กล่าวพบปะกับพี่น้อง
ผมก็ถามตลอดเวลาว่า จังหวัดอุบลเป็นยังไงจังหวัดอุบลเป็นยังไง ทุกคนก็บอกว่ากำลังดีอยู่ยังโอเคอยู่เดือดร้อนยังไม่มาก แต่เป็นที่ทราบกันดีอยู่นะครับ ชัดเจนครับแน่นอนครับเดือนตุลาคมเป็นเดือนที่แย่ของจังหวัดอุบลเพราะว่ามีน้ำท่วม ปีที่ผ่านมาตรงจุดที่เรานั่งกันอยู่ยืนอยู่ตรงนี้เนี่ย นั่งไม่ได้ยืนไม่ได้เป็นเดือนนะครับมูลค่าการค้าขายที่จะให้แน่ใจว่า น้ำจะไม่ท่วมครับ ได้รับคำมั่นจากหัวหน้าหน่วยงานทุกหน่วยงานว่าพร้อมเต็มที่ครับพร้อมที่จะเผชิญกับ น้ำที่กำลังจะมา ลดความลำบากของพี่น้องประชาชนทุกคน วันนี้ ส่วนหนึ่งของคณะรัฐบาล ส่วนหนึ่ง
ที่ตรง3แถวหน้านะครับเป็นผู้แทนของชาวอุบลนะครับในการรับมอบสิ่งของ
สามแถวหน้านะคะแต่ทางด้านหลังยังไม่ต้องตกใจเพราะว่า สิ่งของถุงยางชีพเหล่านี้นะคะจะถูกส่งมอบ
กำลังผูกผ้าขมารับขวัญท่านนะครับ
ถ้าจะมองไปด้านหลังนะครับถ้า
นางลงครับ เชิญเชิญข้าวพิบูลนางลงครับ
สื่อมวลชนครับถอยขยับนิดหนึ่งนะตรงหน้าโพเดียมครับท่านนายอำเภอพิบูลสง
ที่นักท่องเที่ยวสามารถมาท่องเที่ยวได้นอกจากเมืองใหญ่ๆแล้วนะครับก็ดีใจผมลงมาก็เรื่องนี้โดยเฉพาะ หัวหน้าหน่วยงานราชการหลายๆท่านก็มาในวันนี้ท่านรัฐมนตรีเองก็มาครบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราให้ความสำคัญกับเรื่องปัญหาน้ำท่วม หวังว่าปีนี้การบริหารจัดการน้ำต้องดีขึ้นและก็เรื่องของการท่วมก็จะไม่มีหรือมีก็น้อยมาก อีกเรื่องหนึ่งวันนี้ขอให้มั่นใจว่าเราจะดูแล บริหารจัดการและคืนลูกหลานเข้าสู่อ้อมกอดของพี่น้องประชาชนทุกคนครับดีใจครับที่ได้มาเยี่ยมวันนี้ครับขอบคุณครับ
ขอกราบขอบพระคุณพระท่านนายกรัฐมนตรี เศรษฐาทวีสินอีกครั้งครับปรบมือนะครับขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งครับ เรียนเชิญท่านในด้านครับ
นายกครับ ท่านนายกครับไม่ลองซื้อขนมแจกพวกผม ท่านนายกครับถ่ายรูปหน่อยครับ
บรรยากาศก็ กำลังชื่นมื่นครับแดดก็ออก